สวัสดีเด้อจ้าหมู่เจ้า วันนี้จะพาทุกทุกคนมาชม Plai Tawan จ้ะ Plai Tawan ก็จะอยู่สมเด็จจ้ะ ก็จะมีเป็นสถานที่เป็น ร้านอาหารนะจ๊ะร้านอาหารพร้อมแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย ดอกไม้ สดสวยงดงามจ้ะอยู่บริเวณจุดนี้นะจ๊ะ อยู่ Plai Tawan อยู่สมเด็จจ้ะ ก็จะมีฟิวบรรยากาศสวยงาม แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมไปด้วยกันจ้านี่เดี๋ยวจะพา
ลืมตัวนี้
ชมไป รอบๆนะคะ
เออ นี่เป็นหยัง สวยสวยงดงามจ้ะ วันนี้จะพามาชมสิ่งสวยๆงามๆจ้ะ ดอกไม้แล้วก็สถานที่ที่สวยงามจ้ะ เดี๋ยวจะพามาชม ดอก งามงามจ้ะสดสวยงดงามมากๆอยู่ที่นี่เขาเอิ้น Plai Tawan อยู่ที่สมเด็จจ้ะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ สวยงามจ้ะ เห็นอันใดสวยๆงามๆก็อยากให้ ทุกคนได้มาชมด้วยกันจ้ะ นี่มาอีก นี่มุมนี้จ้ะ สวยงามค่ะป้าจ้ะ เป็นดอกไม้ที่ บ่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะคะแต่มีความสดสวยงดงามมากๆจ้ะนี่มาดูใกล้ๆสิคะนี่ ลาย สวยงามจริงๆจ้ะ นี่นะเป็นดอกไม้ที่สดสวยงดงามจ้ะ action สักหน่อย <laughs> จ้ะ อีกมุมหนึ่งมุมจ้ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันจ้ะ งามค่ะบอ พาทุกๆคนมาชม สิ่งที่สวยๆจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านในกันอีกนะคะ นี่จ้ะ สวยงามมากจ้ะ อยู่ Plai Tawan เด้อจ้ะ อันนี้คืออยู่ Plai Tawan นะจ๊ะ ต้นนี่ยังเลยจ้ะต้นตาล เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านใน ดูต้นไม้สวยงามมากๆนี่จ้ะ พาเดินดู ช้าๆจะได้ดูชัดๆ อันนั้นแอน สวยจ้ะสวยมากๆเลยตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูด้านนู้นดีกว่า เดิน เดินดูด้านนี้ก่อน เอามันต้นนี้ยังล่ะสมาต้นใหญ่แท้ <coughs> อันนี้ต้นอะไรล่ะ ต้นพับพึงบ่ ต้นพับพึงจ้ะ นี่หอดอกด้วยจ้ะ บ่นี่ดอก ต้นใหญ่ใหญ่ กลางโฮมก็ได้จ้ะ เป็นร่มก็ได้จ้ะ ใหญ่มากๆ ต้นพับพึง โอ้โห นี่ วิวทิวทัศน์ สวย มากๆ นี่มีดอกด้วย เพิ่นว่าต้นพับพึงถ้าออกดอกก็จะ มีโชคจ้ะ เป็นโชคเป็นลาภ เพิ่นว่าดอกว่า เสียงอะไรล่ะ เดี๋ยวเราเดินดูจุดนั้นดีกว่า ตรงจุดนี้มัน เก็บทุกช็อตทุกมุม ให้กันเบิ่งนำกันจ้ะ เดินไปทางไหนละบาด เอาไปด้านนี้ดีกว่า โอ้โห เป็นมุมที่ สวยงามจ้ะ ดอกไม้สวย สวยงาม ค่ะ นี่คือภาพทุกๆคนมาชม ตรงนี้เป็น สำหรับที่เขาเดิน เดินชมจ้ะ เดินชมวิว แอคชั่น เสียงเพลงก็มีตึน นี่แหละจ้ะ ถ้าเรามีเวลาเราก็มาชมบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ คุณจ้ะ ต้นข้างนอก เป็นต้นผักเสี้ยนมาจ้ะ เดี๋ยวเราเดินไปจุดนั้นอีกนะคะ เป็นมุมที่ <coughs> นี่ตรงจุดนี้สวยมากๆจ้ะ เนี่ย มุมผักเสี้ยน เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปด้านในกัน ไม่รู้เข้าตรงไหน เดินเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่า นี่เข้าไปตรงนี้ก็ได้ มุมนี้ นี่ เดินไปตรงนี้ อันนี้เขาเอิ้น อันนี้ เขาเอิ้นต้น ผักเสียนจ้ะ แต่ผักเสียนกินบ่ได้หรอก นี่สวยมากจ้ะ ท่าน <laughs> เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนี่แหละจ้ะ สวยจ้ะ เป็นจุดเช็คอินที่สวยงามมากๆจ้ะ นี่จ้ะ ต้นผักเสียนเพิ่นเอิ้นเดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านไหนได้ ต้องเดินอ้อมไปด้านนี้ใช่ไหม แตนจ้ะแตน <laughs> สวยจ้ะ นี่เราต้องอ้อมไปด้านนี้ สวยงามจ้ะ เขาเรียกว่าดอกผักเสียนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นอีกค่ะ โอ้โห จุดนี้ยิ่งสวย <laughs> เก็บความสวยความงามมาฝากทุกคนจ้ะ อยู่ที่ สวย ดูกระท่อม ดูกระท่อม นี่ ท่อมน้อย อันนั้น นี่แหละจ้ะ ความสวยงามมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ ต้นผักเสียนจ้ะ เขาจะมีดอกที่ สวยจ้ะ สวยงามมากๆ ดอกเขา <laughs> Action สวยมาก เดี๋ยวเราจะค่อยมาเก็บภาพอีก ทีหนึ่งให้กันได้ชม ชัดๆนะคะ อันนี้เดินไปด้านไหน ตรงจุดนี้ได้ สวยจ้ะ งามคักงามแน่นี่ละจ้ะ อยู่ที่สมเด็จนะจ๊ะ นี่ เก็บความสวยงามมาให้ นี่คือทุ่ง โอ้ ตรงนั้นดอกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงจุดนั้น เก็บความสวยความงามมาฝากทุกๆผู้ทุกคน นี่คือความงามของดอกผักเสี้ยน เพิ่นเอิ้นดอกผักเสี้ยน แหวก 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 แหวกไปดู นี่จ้ะ นี่ <coughs> อันนี้คือดอกบานชื่นนะคะ <laughs> สุดยอดมากๆ จ้ะ นี่ จุดนี้ยิ่งสวย เดี๋ยวเราจะเดิน สวย นี่แหละค่ะ คือความสวยความงาม เราเอาเก็บมาฝาก คนที่ไม่ได้มา เราก็สามารถเอาไปฝากได้นะคะ โอเคจ้า ถ้าใครไม่ได้มาก็ชมคลิปนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่สมเด็จจ้ะ Plai Tawan โอเคจ้า